แต่ว่าเห็นว่า
เก็บเก็บไว้หลายครั้งไหม
เข้าไปแล้วไม่ไม่พบครับ
ไม่พบใช่ไหม
ครับผม
เล็งดูดิ
อืม
สองหลังหน่อยนะ
ใช่
แล้วแล้วแล้วหลังไหนหนูที่ที่หนูทำเรื่องสัญญากู้อ่ะ
หนูไม่ได้ทำทั้งสองหลังบ้าน
อีกหลังหนึงครับ
มีมี safe house อีกที่หนึ่งเขาจะเก็บ
อ๋อมีที่อืมพอไม่ไหวแล้วก็ผ่อนต่อแล้วมีที่ต่อไปที่ อันนี้รายวันเลยนะ
แต่หนูขายไปเมื่อเร็วๆเนี้ยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้หนูเอาออกมาจากกรมบังคับคดีหนูไปฟ้องมาค่ะ
มีตรวจยึดเอกสารอ่า
น้องมีเอกสารอะไรบ้าง
สามรายการนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะบ้านครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากนะผู้กำกับนะ
ค่ะ
นี่ผู้กำกับสอบสวนนี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
หนูแจ้งไว้เลยว่า หนูไม่เคยรวยมาจากการฉ้อโกง หนูหามาด้วยลำแข้งหนู หนูลำบาก หนูกินไข่ต้มครึ่งลูกกับแฟนคนละครึ่ง เพื่อจะบาท
สามบาทบ้างบาทห้าสิบบ้าง
บาทห้าสิบค่ะ
สองบาท
ค่ะ
สองบาทในคนที่สนิทหน่อยสองบาท
ใช่
อะไร
ใช่
บาทบาทหนึ่งก็มีเนาะ
บาทหนึงก็มี
บาทบาทสอง
อันนี้คือลูกน้องค่ะ นี่ลูกน้องอยู่หน้าร้านอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคนะครับนะ
จ้ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไร
เพราะว่าหนูก็อยากจะขอตังค์หนูคืนเหมือนกัน หนูไม่อยากได้บ้านเขา
อ่า
ค่ะ หนูเอาไว้เอาใช่ หนูเอาไว้เพื่อสงสารเขาว่า เออหนู
เจรจาอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าตรงนี้ก่อนต้องถามก่อนว่าถ้าเขาเจรจาขอซื้อคืนอะไรคืน
คืน
ในดอกเบี้ยในกฎหมายกำหนดเรายินดีใช่ไหมครับโอเค
ให้ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่
ก็ก็ไม่เป็นไรก็
หนูมาซื้อคืนทุกวัน
ครับ
อ่าก็ก็ก็ในส่วน.
ครับ